แทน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 
อ๋อเนี่ยท่านบรรทม
อันนี้ เตียงจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
จริง
ขออนุญาตนะคะ
เสด็จครั้งที่สาม
โอ้
2451แล้วแม่อยู่ไหน
เราอยู่ไหน
แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
อันนี้คือสมัยรัชกาลที่
ที่ห้า
ห้าเสด็จ
เนี่ยท่านเสด็จ
ลูกก็แถวๆนี้แหละ
ที่ห้าที่ห้า
ฮะแม่ยังไม่มี
ไม่หมายถึงว่าลูกก็ยังอยู่แถวๆนี้แหละลูกก็ตามเสด็จอยู่
ตามเสด็จพระองค์อยู่
ผมจำได้ว่าคราวที่แล้วที่ผมมาคนเดียวอ่ะพี่ไม่ได้มาเดินเยอะขนาดนี้เพราะอยู่คนเดียวกลัว
นะ เอา
จริงอยู่รอบๆนอกแล้วก็ชะโงกเอาชะโงกเอาแต่ตอนนี้ มีคนมาอยู่เป็นเพื่อนพี่ก็กล้า